สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชตแฟมิลี่ค่ะ ป้าบัวขออนุญาตพ่อบ้านเข้าสวนค่ะ ฝากมินจูไว้กับพ่อบ้าน <laughs> ฝากมินจูไว้กับคุณตา เข้าสวนมาหาเก็บผักค่ะ เก็บผัก เก็บผักไปไว้ ทำกับข้าวเนาะ เดี๋ยว ไปดูกันว่าเก็บผักได้ผักอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เนี่ยค่ะ ลองเอาอาหารมาหว่านให้ปลากินแล้วดูว่าตัวเขาโตขนาดไหน เพราะว่าพ่อบ้านเป็นคนให้อาหารปลาเนาะเขาจะผสม ลำอ่อนแล้วก็หัวอาหารแล้วก็ข้าวสุกเนาะ ปั้นให้โยนใส่เนี่ยค่ะ ใส่ตะแกรงอันเนี้ยให้ปลากินวันละครั้ง เพราะว่า ให้วันละสองครั้งน้ำเน่าค่ะ น้ำเน่าน้ำเริ่มมีกลิ่นก็เลยเปลี่ยนมาให้วันละครั้ง แล้ว ป้าบัวเข้าสวนอยากเห็นปลา <laughs> ก็เลยเอาอาหารมาลองหว่านให้เขากินดูค่ะ โอ้ตัวใหญ่แล้วเนาะตัวเริ่มโตละเดือนกว่าๆเดือนกว่าสองเดือนละมั้ง นะคะ ประมาณนี้ละโอ้ตัวนั้นเป็นแผล เลี้ยงไว้กินค่ะคุณผู้ชมเลี้ยงไว้กินเนาะปลาดุกปลาดุกอุยค่ะปลาดุกอุยเราเลี้ยงเองนี่ตัวจะไม่ใหญ่ ที่เราไปซื้อเขากินตามตลาดนะเขาให้อาหารวันนึงอะ หลายรอบ ตัวใหญ่เนื้อเหลืองอันนี้ตัวเล็ก เราให้อาหารวันละครั้งให้เยอะไม่ได้เดี๋ยวน้ำเน่า ให้สองครั้งน้ำเน่าเลยค่ะ ก็เลยบอกพ่อบ้านว่าตาให้วันละครั้งพอน้ำเน่า เดี๋ยวไปดูผักกันเลยค่ะว่าป้าบัวได้ผักอะไรบ้างแล้วค่ะ มาแล้วค่ะขึ้นมาข้างบนละนะคะผักที่ป้าบัวไปเก็บมา ได้พริกค่ะ ได้พริกไปหน่อยนึงเอาไปตำน้ำพริกเดี๋ยวจะคั่วแล้วก็ตำ ตำเนี่ยค่ะจะลวกกระเจี๊ยบนะคะกระเจี๊ยบเจี๊ยบเขียว นะคะเอาใส่ถุงเลย กระเจี๊ยบเขียว มะเขือพวงนิดนึง นะคะ กระเจี๊ยบ ฝักเล็กฝักใหญ่เก็บ เรียบร้อย <laughs> เอาไปลวกค่ะกินสดก็อร่อย ลวกก็อร่อย กระเจี๊ยบเขียวนะคะ เนี่ย กินสดก็ได้ลวกก็ได้ กระท้อนสองลูกกระท้อนห่อค่ะ ซ้อนกระท้อนห่อ นะคะ กระท้อน มะละกอแขกดำ นะคะ เริ่มทยอยสุกละ สุกทีละลูกสองลูก สุกทีละลูกสองลูก ได้อะไรอีก อ๋ออันนี้ผักชะอมค่ะ ยังไงได้ผักชะอมผักชะอมนี่ก็จะไปลวกค่ะลวกกินกับน้ำพริกพริกหนุ่มพริกน้ำ พริกปลาร้า คั่วแล้วก็คั่วพริกใส่หอมกระเทียมตำ ต้มน้ำปลาร้าใส่อันนี้อะไรเอ่ยมาดูกันเลยค่ะ <laughs> เปิดมาเลย เปิดมาเลยค่ะเอ็นเอ็นได้แล้ว <laughs> มัมเบอรี่ค่ะเนี่ยค่ะเขาเริ่มสุกแล้วนะคะ จะไปให้ ลูกสาวลูกชายตัวน้อยชอบกินเนี่ยค่ะ ยายกินก่อน หวานมาก <laughs> หวานมากค่ะ มัมเบอรี่ อู้ล่วงล่วงล่วง แล้วก็อันนี้กระเจียวค่ะ กระเจียววันนั้นที่มาเก็บ ก็ไปขายก็กระเจียวด้วย บวบหอมด้วย แล้วก็ผักกูดด้วย ได้ยี่สิบ ยี่สิบกรัม ได้สองร้อยบาทค่ะ ได้สองร้อยบาท พอได้ค่า ยาคูได้ค่าขนมหลานเนาะ พอได้ค่าข้าวต้มขนมหลาน ก็ยังดี วันนี้ก็เนี่ยค่ะ กระเจียวนี่ก็ จะไปใส่ ใส่ถุง ไม่ได้กำหรอกค่ะ เอาใส่ถุง ใส่ถุงร้อนเราเป็นอย่างเงี้ยค่ะ เอาใส่ ใส่ถุงร้อน ถุงละสิบบาทสิบบาท แต่วันนี้ยังไม่ได้เอาไปใส่หรอกเพราะมันค่ำแล้ว จะไปใส่ตู้เย็นไว้ก่อน จะเป็นพรุ่งนี้นั่นแหละค่ะ <laughs> นี่ละค่ะ พอเข้าสวนก็เนี่ยค่ะ ต้องเอาเข่งไป ได้อันนู้นนิดอันนี้หน่อย ได้อันนู้นนิดอันนี้หน่อย ได้กระเจี๊ยบ ได้มะเขือนิดนึง ค่ะ แล้วก็ดอกกระเจียวนิดนึง ได้มาเมอรี่ไปให้หลาน กระท้อนสองลูก กระท้อนก็จะกินเดี๋ยวนี้แหละ <laughs> แล้วก็พริกชะอม มะละกอ มะละกอนี่ก็ จะเอาไว้นี่แหละ เพราะว่า พ่อบ้านเอาไปให้สามสี่ลูกแล้ว ก็ทยอยกิน ทีนี้ป้าบัวก็จะหยุดกินแล้วจะไปตรวจเบาหวาน จะไปตรวจเบาหวานวันที่หนึ่ง จะหยุดกินก่อน ก็มันสุกมาก็ให้เขา คั้น คั้นใส่ข้าวให้ปลากิน เพราะว่าจะไปตรวจเบาหวาน เป็นเบาหวาน หมอนัดก็จะไป ตรวจถึงเวลาตรวจก็เราก็หยุดกินของหวานก่อนสัก สักอาทิตย์หนึ่ง ประมาณนี้แหละค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นเบาหวานก็ลำบากหน่อย กินนู่นกินนี่เหมือนคนปกติก็กินไม่ได้เนาะ ค่ะ กินหวานมากก็ต้องระวัง ค่ะ ก็คลิปนี้ก็สั้นๆค่ะ มาเก็บผัก ขอบคุณเพื่อนๆเนาะ เพื่อนเก่าที่แวะเข้ามาให้กำลังใจบ้านสวนชินโชติตลอด ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ป้าส้มเนาะ ป้าส้ม เอ่อ เอส เค เอ็น เกษตรแฟมิลี่ น้องสม น้องบี คุณสำลี คุณรณฤทธิ์ น้องปอ ออนซอนไล่ไผ่แก้ว ที่จำได้เนาะ ที่จำไม่ได้เพื่อนเก่าก็แวะเข้ามาให้กำลังใจเรื่อยๆเหมือนกันค่ะ ก็ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะ เพื่อนใหม่ที่แวะเข้ามาก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ้านสวนชินโชติแฟมิลี่ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ